พลังไฟแห่งเทคโนโลยี
You standing like a statue in the light.
แบตเตอรี่ สาม เค แผ่นสูง แรงดี มีหูหิ้ว
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ฝากซื้อกระเบื้องอะไรก็ได้
ได้งั้นต้องซื้อเผื่อเผื่อแตกเผื่อรั่วเผื่อซึมเผื่อซ่อมเผื่อบินเผื่อหักเผื่อร้าว
เอ๊ะเผื่อเยอะขนาดนี้เอาอย่างหนาตราช้างดีกว่า
อย่างคุ้มต้องอย่างหนาอย่างหนาต้องตราช้าง
ไอ้ฝาดำแจกอีกแล้วลูกพี่
แรงนักเหรอเอสโซ
ซื้อ เอสโซ Lube เอ็กซ์ ดี สาม ขนาด ห้า ลิตร หนึ่งกระป๋องวันนี้ รับฟรีเสื้อยืดคนเหล็ก เอ็กซ์ ดี สาม ไว้รออย่างแรง วันนี้ถึง สิบห้า พฤศจิกายนศกนี้
ท่านผู้ชมครับกลับมาที่ สนามมวย ในบริเวณการเคหะชุมชนเมืองใหม่บางพลีอีกครั้งครับเพื่อชมมวยคู่ที่สี่ของรายการครับ นี่คือ มวยในรายการคู่ที่สี่ครับแดงนั้นมวยจาก มวยไทยเราครับคือชายเดช จอเจริญครับ คู่ชกของชายเดชนั้นมวยจากอินโดนีเซียครับ ยูริโอบาเซสครับพิกัดที่ต่อยนั้นหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ เรายังมีเวลาที่จะถ่ายทอดสดครับ ก็เป็นที่สบายใจได้ครับว่าขณะนี้นั้นธรรมชาติไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วครับ ขวามือท่านผู้ชมนั้นยังเห็นน้ำซึ่งเจ้าหน้าที่เวทีได้ใช้ไม้นะครับเพื่อจะระบายน้ำที่ค้างท่วมขังอยู่บนหลังคา ไม่ให้เกิดน้ำหนักมากขึ้น ชายเดชนี่เป็นมวยหมัดหนักนะครับ หนักจริงๆเลยครับดูว่า ชายเดชจอเจริญนี่จะกล่อม ยูริโอบาเซสหลับไม่หลับครับไล่เลยครับ นี่ยกแรกครับ บริเวณขอบเวทีนั้นก็ยังแน่นครับแล้วก็อัฒจันทร์ด้านมีหลังคา แฟนมวยก็ยังเต็มไปหมดครับ เอาแล้วครับ บาเซส ออกอาการไม่ดีครับ ชายเดชนี่หนักนะครับขวานั้นหนักมาก อาจจะดูแข็งทื่อบ้างแต่ว่าหัวใจ พลังกำปั้นนั้นหนักใช้ได้เลยครับจับตาดูครับ ต่อยที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ โดนขวาตรงครับ ยูริโอบาเซส โดนไปสองหมัดแล้วครับค้ำแล้วลำตัวไม่ถึงครับดึงจังหวะออกไปก่อนบาเซส ไล่เลยครับมายกแรก กาจะน็อกแบบสมานสจาตุรงค์หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ขวาเลยครับต่อยสไตล์คล้ายๆแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นะครับเพียงแต่ว่าถนัดกันคนละข้างเท่านั้นเองครับชายเดชนั่นขวาแสนศักดิ์นั่นซ้ายครับค้ำแล้วต่อยครับ จับตาดูครับว่ามวยหมัด หนักๆนี่นี่ครับโดนลำตัวสะดุ้งเลยครับบาเซส โดนลำตัวอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ ท้องฟ้าคำราม น่ากลัวมากครับเอาครับมวยก็ยังต่อยกันต่อไปครับลำตัว ซ้ายค้ำขวาอัด ชายเดชอัปคัตไม่ถึงครับ ยกแรก ของการถ่ายทอดสดครับ แฟนข่าวอย่าเพิ่งไปไหนครับ ท่านที่ติดตามข่าวการเมือง ก็ถึงว่าขณะนี้นั้นเข้มข้นครับ ทุกพื้นที่ เหล่าบรรดา อดีตผู้แทนและก็ผู้สมัครหน้าใหม่นั้นลงไปพื้นที่เพื่อจะ พบปะประชาชนแล้วครับช่องเจ็ดสีจะรายงานความเคลื่อนไหวทุกภาคครับนครพนมโคราชจังหวัดตรัง และก็จุดใหญ่คือกรุงเทพมหานครครับติดตามชมครับ อาครับบาเซสเริ่มจะตอบโต้ด้วยหมัดซ้าย ไม่ถึงครับหมัดนี้ขวาตรง อาครับเริ่มจะโดนขายังไวครับ footwork ของบาเซสนั้นดีครับ หมดยกที่หนึ่ง
นี่ไงลูกไอ้โค้งเรียบเนี่ยทำยาก
พ่อเก่งจังทำได้ไงครับ
พี่เสือเขาช่วย
อ๋อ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  พี่ ตาเสือ
เพราะพี่เสือไว้
งานที่ช่างภูมิใจปูนที่ช่างไว้ใจ เสียเหงื่อ เสียเกลือแร่ ดื่มสปอนเซอร์สปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่มาตรฐาน
กระทิงแดงแรงข้ามทวีปขณะนี้มีจำหน่ายแล้วทั่วโลก พลังไฟแห่งเทคโนโลยี
You standing like a statue in the light.
แบตเตอรี่ สาม เค แผ่นสูงแรงดีมีหูหิ้ว
เหนื่อยเหนื่อยดื่ม M Sport เครื่องดื่มเกลือแร่รสอร่อยคืนความสดชื่นได้อย่างรวดเร็ว
ภาพช้ายกแรกครับ มวยคู่ที่สี่ กางเกงสีเหลืองนั่นก็คือชายเดชChaydaj ครับผู้ชกเข้านั้นมวยจากอินโดนีเซียครับ ยูริโอบาเซสค่อนข้างโดนเยอะทีเดียวครับ เสียงฟ้าก็ยังคำรนคำรามอย่างน่ากลัวครับ เวลาของข่าวก็ใกล้เข้ามาครับจะให้ท่านได้ชมอีกสักระยะหนึ่งครับสำหรับการถ่ายทอดสดซึ่ง น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ครับลื่นด้วยครับ ว่าเจอกับธรรมชาติ เอาครับ ไล่แล้วครับชายเดชน็อกไม่น็อกครับลุ้นกันแล้วครับว่าจะน็อกไม่น็อกมาดูครับโยกตัวหลบ ยูริโอบาเซสนั้น ต้องหลบครับ หลบพายุกำปั้นของ ชายเดช เงือแล้วครับซ้ายค้ำเล่นลำตัวครับ ลำตัวลำตัวล้วนๆครับยกที่สองครับ ต้องชมหัวใจ แฟนมวยชาวสมุทรปราการครับปากน้ำบางพลีไม่หนีจริงๆครับ ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องแค่ไหนครับยังคงยืนหยัด เจ้าหน้าที่ของช่องเจ็ดสีที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆครับศูนย์ข่าวตามภูมิภาคต่างๆนั้นให้เตรียมพร้อมเลยครับ หลังจากที่ มวยคู่นี้ชกกันอีกสักครู่นะครับเราจะนำท่านผู้ชมไปพบกับข่าว ทั่วประเทศของช่องเจ็ดสีครับ ไล่เข้าไปครับ บาเซสนั้นดูเหมือนว่าป้องกันตัวอาจจะเกรงพลังกำปั้นของชายเดชครับ พยายามจะหลบหลีกพลังหมัดครับนานๆจะมีโอกาสต่อยซ้ายเพื่อตอบโต้เอาละครับชายเดชโดนบ้าง ยกที่สองครับทิ้งซ้าย ขวาลำตัว มาครับ บาเซสเริ่มจะคุมจังหวะได้ครับในขณะที่ชายเดชนั้นดูว่าช้าลงไปแล้วครับทิ้งขวาเข้าขมับ บาเซสต่อยหนึ่งสองครับแต่ยังไม่แม่นครับหมัดของบาเซสนั้น ส่วนใหญ่คล่อมครับกันเชียงนะครับหนีวนออกทางซ้ายขวาตรงโดนแล้วครับขวาที่ขมับแม่หมัดที่สามไม่ถูกครับ หนักกว่าครับชายเดช จอเจริญนั่น พลังโดนสองหมัด เอาครับติดเชือกแล้วสามสี่เอาครับนอกไม่นอกครับ ต้องหนีครับลื่น ลื่นด้วยครับเวทียังมีน้ำขังอยู่ แม่แฟนมวยชาวสมุทรปราการส่งเสียงเชียร์ครับ อยากเห็นชายเดชน็อก มวยจากอินโดนีเซียครับยูริโอบาเซสหล่นไม่หล่นครับโดนแล้วไม่หล่นครับ หลุดออกไปได้ ดูแล้วมันเสียวครับอย่างนี้ ไม่ ไม่หล่นครับประคองตัวออกไปได้แล้วโดนลำตัวอีก ยกที่สองปลายยกแล้วครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับ หมดยกที่สอง
มีฝาดำแจกอีกแล้วลูกพี่
แรงนักเหรอเอสโซ
ซื้อเอสโซลูป เอ็กซ์ ดี สาม ขนาด ห้า ลิตร หนึ่งกระป๋องวันนี้ รับฟรีเสื้อยืดโคเล็ก เอ็กซ์ ดี สาม ไว้รออย่างแรง วันนี้ถึง สิบห้า พฤศจิกายนศกนี้
พ่อครับบ้านเราใช้สีดัชบอยเปล่าครับ
ถ้าลูกไม่ถามดิฉันก็จะถาม
สีดัชบอยไม่ใช่แค่สวยแต่ยังไร้สารที่เป็นมลพิษ สวยนานไปกับกาลเวลา จึงเป็นสียอดนิยมของอเมริกามานาน แปดสิบ กว่าปี
ขอบคุณมากสีดัชบอย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ฝากซื้อกระเบื้องอะไรก็ได้
ได้งั้นต้องซื้อเผื่อเผื่อแตกเผื่อรั่วเผื่อซึมเผื่อซ่อมเผื่อ
เอ๊ะเผื่อเยอะขนาดนี้เอาอย่างหนาตราช้างดีกว่า
อย่างคุ้มต้องอย่างหนาอย่างหนาต้องตราช้าง
เล็กๆมิต้าไม่ใหญ่ๆมิต้าทำก้าวหน้าในเทคโนโลยีเครื่องถ่ายเอกสารโทรสารเลเซอร์ปรินเตอร์ เล็กๆมิต้าไม่ใหญ่ๆมิต้าทำจำหน่ายและบริการโดยบริษัทมิต้าประเทศไทยจำกัด
ภาพช้าครับมวยคู่ที่สี่ยกที่สอง โดนเยอะครับ สำหรับยูริโอบาเซสมวยจากอินโดนีเซียสวมกางเกงสีแดงนั่นแหละครับ ยกที่สามก็โดนหนักครับ ชมกันต่อครับส่งฝาเบียร์ช้างชิงโชคครั้งที่สองภายในสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้จับฉลากวันที่สิบพฤศจิกายนครับ ยกที่สามครับ ดูลุ้นกันต่อครับว่าจะน็อกหรือไม่น็อกครับ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนมวยที่ชมการถ่ายทอดสดของช่องเจ็ดสีทั่วประเทศครับไม่ทราบว่าจังหวัดของท่านฝนตกหรือเปล่า ที่สมุทรปราการนี่ จะน่าจะเรียกว่าเป็นฝนพันปีนะครับ ตกหนักจริงๆครับ แต่ว่าหัวใจของพี่น้อง ชาวจังหวัดสมุทรปราการนั้นไม่หนีครับ ยืนเปียกก็สู้ครับบางท่านโชคดีหน่อยขึ้นไปบนโดนอัปเปอร์คัตครับ เอาแล้วครับหล่นไม่หล่นครับโดนแล้ว ชายเดช น็อกไม่น็อกครับ ลำตัว วนออกไปได้ครับแม่ดูครับยูริโอบาเซส หัวใจใช้ได้ครับ ประคองตัวครับ หมุนวนออกทางขวาครับ แล้วก็เริ่มจะตอบโต้แต่ว่าพลังกำปั้นนั้นไม่หนักครับชายเดชหนักกว่าครับลำตัว เริ่มจะตอบโต้ครับ ลื่นครับ ฝนก็เริ่มลงมาอีกแล้วครับ ภาพทางซ้ายมือท่านผู้ชมนั่นก็น้ำฝนที่รั่วจากหลังคาครับ ซึ่งเป็นหลังคาผ้าใบเจ้าหน้าที่ต้องใช้ไม้ ทำให้หลังคานั้นขาดเพื่อระบายน้ำลงมาด้านล่าง โดนขวาตรง อยู่ไม่อยู่ครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านครับอาจจะไม่ได้ชมสมานน็อก ซุปเปอร์สตาร์จากชิลีครับอาลีกอนเลสนั้นยกที่สองครับ น็อกยกที่สองด้วยหมัดฮุกซ้ายครับเข้ากรามด้านขวาของ อาลีกันเวสครับถึงกับสลบครับ และนี่คือการถ่ายทอดสด จากสนามมวยชั่วคราวครับการเคหะชุมชนบางพลีเมืองใหม่ ขวา ก็โงนเงินเต็มที่ครับสำหรับยูริโอบาเซสแต่ว่าแท็กติกครับ หมายถึงว่าพื้นฐาน basic ยังใช้ได้ครับเมื่อโดนหนักๆเขาจะหมุนวนออกไปครับเอาครับเริ่มจะโดนบ้างแล้ว ชายเดชโดนซ้ายขวา อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตไม่ถึงครับหมัดหลังหลุด อัปเปอร์คัตไม่ถึง แหมวงคอนเสิร์ตของยอดรักครับท่านผู้ชมเห็นอยู่ไกลๆได้แหละครับ ไม่ทราบว่าจะแสดงได้หรือเปล่าครับ แต่ถ้าหากว่าแสดงไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งครับเพราะว่าแฟนมวยจำนวนหลายหมื่นคนครับยังคงเฝ้าติดตามเพื่อจะชม ผลงานเพลงของยอดรักสลักใจ ขอบคุณบริษัทจาเป่าครับขอบคุณโรงแรมมิลาโนแกรนด์พลาซ่า แล้วก็นายช่างหลุยครับที่ มอบน้ำใจให้กับช่องเจ็ดสีครับได้กรุณา อนุเคราะห์เอื้อเฟื้อสถานที่ติดตั้งไมโครเวฟสำหรับถ่ายทอดสดครั้งนี้ครับและก็ยังไม่ประสบปัญหาครับ หมดยก แฟนมวยปรบมือให้เลยครับนี่ บรรยากาศนั่นมืดครับ แต่ว่าบริเวณเวทีก็มีแสงสว่างครับ ก็เรียนท่านผู้ชมครับ เรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของระบบกระแสไฟฟ้านั้นไม่ไม่ช็อตครับ ไม่ช็อตไม่ทำอันตรายให้กับท่านผู้ชมครับท่านผมผู้บรรยายนั้นต้องยืนครับคุณสมบูรณ์สนจมานั้นเปียกหมดตัวแล้วครับ ก็ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมอยู่ แต่ละพื้นที่ทั่วประเทศนั้นฝนตกหรือเปล่าครับที่นี่ตกอย่างนี้ครับ ตกหนักจริงๆครับ แฟนมวยยังคงเฮฮาครับ เจ้าหน้าที่สนามต้องเอาไม้ครับใช้ไม้ยาวๆเพื่อจะผ่อนน้ำหนักน้ำบนหลังคาครับทุกยกครับที่มีการพักยก ถือว่านี่เป็นประวัติศาสตร์ของเกิดเมฆโปรโมชั่นครับที่ประสบปัญหากับธรรมชาติก็เรื่องของธรรมชาติครับ นี่ครับใช้ไม้ดันพลาสติกให้รั่วครับเพื่อระบายน้ำไม่ให้เกิดน้ำหนักมาก เราจะชมกันต่อครับ ภาพช้าครับ เวลาของข่าวนั้นใกล้เข้ามาแล้วครับศูนย์ข่าวภูมิภาคทั่วประเทศของช่องเจ็ดสีเตรียมตัวได้เลยครับ แฟนข่าวรอท่านอยู่ นาทีนี้ชมมวยก่อนครับ เอาครับดูชัยเดชจะกล่อมยูริโอบาเซสหลับไม่หลับครับยกสี่ โดนเยอะครับ อ่าอินโดเดี๋ยวนี้ใช้ได้เลยครับ แต่ละคนแต่ละคนนั่นโอ้โหโดนครับอัปเปอร์คัต ชัยเดชค้ำแล้วครับ ขวาตรงครับหล่นไม่ก็หล่นครับขวาตรงขวายาว หมุนหมุนวนออกมาครับ ออกไม่ได้ครับติดสามเหลี่ยมอยู่ ลำตัวสองสามหมัดแล้วออกได้แล้วครับ กรรเชียงออกทางซ้ายลื่นครับลื่นลื่นลื่นครับ กรรมการเปียกไปด้วยนักมวยเปียกไปด้วยท่านผู้ชมเปียกด้วยผู้บรรยายไม่ต้องพูดถึงครับหมดทั้งตัวแล้ว อัดเข้าไปครับ สไตล์ของชัยเดชนั้นดูคล้ายครับลีลาคล้ายกับ แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับแล้วก็ละไม้คล้ายไปทางอดีตยอดมวยครับเขาทรายกาแล็กซี่ด้วยนะครับ ลำตัวครับ เล่นเป้าใหญ่ลำตัวก่อน เอาให้หนีไม่ออกครับเอาแล้วครับ ยกการ์ดมาปิดแล้วครับ เป้าจะไม่เคลื่อนที่แล้วไม่ถึงครับอัปเปอร์คัตไม่โดน ขวาตรงครับ ฮุกซ้าย เอาครับหล่นไม่หล่นครับยกที่สี่ถ้าหล่นก็พอดีครับเดี๋ยวนำท่านผู้ชมกลับไปชมข่าวครับ แต่ถ้าหากว่าไม่หล่นต้องติดตามกันต่อครับติดตามในภาคกีฬานะครับ เวลาการถ่ายทอดสดนั้นใกล้จะหมดแล้วครับ โดนหล่นไม่หล่นครับหนีโยกไปโยกมาครับหลังพิงเชือกแต่ว่า ระบบลำตัวครับระบบหัวไหล่ยังดีครับประสาทสัมผัสของ บาเซสนั้นยังใช้ได้ครับยังไม่มึนโดนน้ำกระจายครับ อยากเห็นน็อกยกนี้ครับเวลาจะได้พอดีพอดีครับ เวลาจะได้พอดีพอดีครับน็อกไม่น็อกครับ เอาครับ ข่าวทั่วประเทศครับ เตรียมพร้อมได้เลยครับ หมดยกนี้จะนำท่านผู้ชมที่รอชมข่าวของช่องเจ็ดสีนั้น ไปรับทราบความเคลื่อนไหว เรื่องของการรับสมัครเลือกตั้งปีสามเก้าครับในวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายน ความเคลื่อนไหวแต่ละพรรคการเมืองทั้งผู้สมัครหน้าเก่าหน้าใหม่เลยครับแล้วก็ ภาวะสภาพน้ำท่วมเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวจะไปติดตามกัน ชมมวยต่อครับถ้าไม่ทราบผลครับภาคกีฬาเดี๋ยวช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดครับรายงานสดๆจากตรงนี้ ถ้าไม่มีอุปสรรคนะครับ เราจะรายงานสดๆในภาคกีฬาครับ แม่ เก่งหมัดขวามากะน็อกนึงครับขวาขวาสามสี่โดนเยอะครับเอาแล้วครับงงแล้วงงแล้วหล่นไม่หล่นครับ โอ้โหดูครับหัวใจ หัวใจบาเซสนี่ เหนือกว่าไฟซันอักบาคู่สามครับ หมดยกครับ เหนื่อยไปด้วยกันครับนักมวยก็เหนื่อย ท่านผู้ชมครับ เวลาถ่ายทอดสดของช่องเจ็ดสีจากสมุทรปราการนั้นหมดลงแล้วครับขณะนี้นั้นศูนย์ข่าวของช่องเจ็ดสีทั่วประเทศคอยรายงานข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆครับ ก็จะขอนำท่านผู้ชมกลับไปที่ห้องข่าวของเราที่ห้องส่งนะครับ ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับพบกันในแบบมวยไทยครับเที่ยงเศษๆสวัสดีครับ